อย่างแก้วใบนี้นะครับ ผ่านการล้างมาแล้วเนี่ยด้วยน้ำสบู่ นะ แต่ถ้าเราใช้วิกนะครับ หรือยาหม่อง ก็ได้ นะทาลงไปนะครับ สักแป๊บเดียวเนี่ย เอานิ้วขูดเบาๆก็ออกแล้ว ถูวนๆไปเดี๋ยวก็ออก แล้วเราก็ไปล้างน้ำสบู่ทีเดียว ทีนี้ก็หมดปัญหาเรื่องคราบเหนียวๆของสติกเกอร์ที่ติดภาชนะนะครับ เนื่องจากวิกนี่นะครับ ไอ้วิกวาปูรับเนี่ยครับ มันเป็นพวกไข เป็นพวกพาราฟินใช่ไหมมันก็มีความยาวโมเลกุลเนี่ยครับ ที่เป็นไฮโดรคาร์บอนที่ไม่มีขั้วเนี่ย คล้ายๆกับกาวไอ้พวกนี้ครับ เราก็เอามา ทาครับ ทา ทาครับ ทีนี้จะถูออกง่ายเลยครับ จากที่เคยเหนียวไม่หลุดเนี่ยครับ เราใช้น้ำสบู่ก็ยังไม่ออก แต่ใช้วิกเนี่ยถูเบาๆครับ ก็จะติดออกมาเลย เพราะมันจะไปละลายกาวครับ ถ้าไม่มีวิกนะครับ ก็ใช้ยาหม่องก็ได้ครับเหมือนกัน แล้วค่อยไปล้างสบู่ทีเดียวเลยตอนขูด ไอ้พวกเศษกาว สติกเกอร์ บาร์โค้ดราคาพวกนี้ออกก่อน หรืออุปกรณ์ออกกำลังกายนะครับ บริเวณลูกเหล็กตรงนี้ก็จะมีสติกเกอร์ราคาเห็นไหมครับ แบบนี้ ครับก็ยังใช้ได้กับพวกคราบกระดาษกาวเหนียวๆที่ติด ตามผนังหรือเสาบ้านก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นการประยุกต์ใช้ความรู้ทางเคมีนะครับ เรื่องสภาพขั้ว แล้วก็การละลาย